You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการ คุยกันวันละตัว กระผม เอ เค เอ เมามาโม สเตตัส กินมาม่า บุรุษที่มีไฟแรงกล้า ปรารถนาที่จะคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ขณะนี้เราอยู่กับหุ้น อ่า AUCT นะครับผม อ่า ตอนนี้เราอยู่ในช่วงทรงดีต้องมีคุยนะครับผม ก็ อ่า ผมก็ได้หยิบยกหุ้นตัวนี้นะครับ มานำเสนอแล้วก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผม แลกเปลี่ยนไอเดียกับเพื่อนๆนะครับ กับหุ้นตัวนี้นะครับผม แต่ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม AUCT นะครับผมอะไรที่ทำให้ผมได้หยิบยกหุ้นตัวนี้มาพูดคุยกับเพื่อนๆในวันนี้นะครับผม จะสังเกตเห็นได้ว่านี่นะครับผม ตอนนี้เขาได้ทำ oversold เนาะ แล้วก็มีการ อ่า RSI เนี่ยมีการ อ่า ยกโลขึ้นนะครับผม อ่า เหมือนกับเขาทำ Divergence นะครับผมนะ เนี่ยดูแท่งนี้นะ จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับผม อ่ะ ดูแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ เห็นไหม ในขณะที่ราคาเนี่ย อ่า สูงกว่าแท่งนี้นะครับผม แต่ RSI นะ เขาทำ oversold ลึกกว่านะครับผม ในขณะเดียวกันนะครับ แท่งเทียนแท่งนี้นะครับผม ราคาเนี่ยลงมาลึกนะครับผม แต่ RSI เนี่ยมีการยกโลขึ้น เห็นไหม แท่งเทียนแท่งนี้นะครับผมก็มีการทำ Divergence นะครับผม เป็น bullish Divergence นะครับผม อ่า อ่า ถ้าเราขยับเข้าไปดูใน time frame เล็กๆนะครับผม เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเนาะ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยว เนี่ยฮะ เนี่ย ตรงเนี้ยราคาไหลลงมาครับ แต่ RSI เนี่ยมันมีการยกโลขึ้น แท่งเนี้ยเห็นได้ชัดเลย ทำ อ่า เนี่ย ทำราคาต่ำสุดนะครับ แต่ RSI ของเขาเนี่ยมีการยกโลขึ้นนะครับผม เนาะ นี่ก็เห็นได้ชัดนะครับว่า อ่า เขาได้ทำ อ่า ได้เกิด Divergence เกิดขึ้นนะครับ เป็น bullish Divergence นั่นเองนะครับผม อืม ก็ การที่หุ้นจะกลับตัวนะครับผมมันก็ต้องเกิด Divergence ซะก่อนนะครับผมอันนี้อันนี้ไอเดียของผมเนาะอ่า ก็ผมก็เลยได้หยิบยกหุ้นตัวนี้นะครับผมขึ้นมาพูดคุยในวันนี้เนาะ แล้วผมก็จะพยายามหาหุ้นทรงนี้นะครับผมอ่ามา อ่าพูดคุยแล้วก็นำเสนอ เพื่อนๆนะครับผมกด subscribe ไว้เลยนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหุ้นตัวนี้นะครับอ่า เพื่อนๆทุนเพื่อนๆนั้นอยู่บริเวณไหนกันนะพอเรากาง volume by price นะครับผมก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าอ่าราคาส่วนมาก อาจจะซูมเข้ามาสักหน่อยอ่า ก็จะอยู่บริเวณอ่าเก้าบาทห้าสิบสี่ถึงเก้าบาทเจ็ดสิบหกนะครับผมก็อยู่โซนๆนี้เนาะ อ่าบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับผมตรงนี้ ก็ ราคาบริเวณนี้นะครับผมดูตรงเมาส์ผมเนาะ ก็จัดได้ว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับผมกับเพื่อนๆที่ได้เข้าไปซื้อก่อนหน้านี้ เยอะพอสมควรอ่า โอเค เพราะฉะนั้นน่าสนใจนะครับเนาะอ่าเส้นสีเขียวนี้ครับผมเป็น indicator อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นซิกแซกนะครับผม อ่าผมชอบใช้เอามาไว้เป็นไกด์ในการตี Fibo เนาะ แต่เราไม่ได้ตีตามที่ที่ indicator เขา เขาไกด์มานะ เราตีใส่แบบไส้เทียนนะครับผม อ่ะ ก็จะมาดูว่า เขา ขึ้นมาบริเวณไหนของเส้น Fibo โอ้โหแท่งนี้อ่ะดูตรงเมาส์ผมนะครับ ขึ้นมาชนบริเวณอ่า เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนาะขึ้นมาชนปุ๊บไม่ผ่านนะครับผมแล้วก็มีการย่อลงมา แต่ปัจจุบันนี้นะครับผม อ่า RSI เนี่ย นี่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  เขาตัดเส้น Signal Line แล้วนะ เฮ้ยตัดหรือยัง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูสักก่อนโอ้ย โอ้ยยังไม่ตัดเกือบตัดนะครับผมเกือบจะตัดแล้ว ก็น่าสนใจมากๆนะครับผมเนาะตอนนี้เขาก็อ่ามายืนบริเวณ แปดบาทสี่สิบห้าตังค์นะครับผม ก็ ทะลุอ่าบริเวณ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม อืม ก็ทรงดีนะครับผมวันนี้เราก็เลยหยิบมาคุยเนาะ โอเค งั้นเราก็ให้ แนวต้านนะครับผม ที่เขาเคยชนแล้วไม่ผ่านนะ ตรงนี้ครับบริเวณ แปดจุดหกสี่ นะครับ ส่วน จุดตัดขาดทุนของเราก็ แปดจุดหนึ่งศูนย์ อ่ะเดี๋ยวปรับราคาสักหน่อย อืม อืม นะ อันนี้เปลี่ยนเป็น สี เขียว นี่ครับผม ก็ สำหรับ AUCT นะครับผมนะ ก็ ให้แนวต้านไว้บริเวณอ่า แปดจุด หกสี่ นะครับผม แล้วก็อ่า ให้แนวต้านอีกที่หนึ่งนะครับผมบริเวณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปดจุด เจ็ดหก นะครับผม นะ ก็ให้แนวต้านไว้สองที่นี้นะครับผม เนาะ สำหรับอ่า AUCT นะครับผมส่วน จุดตัดขาดทุนก็บริเวณแปดบาทสิบตังค์นะครับผม สำหรับ AUCT เนาะ ถ้าสมมติใครมีโอกาสแบบได้เฝ้าหน้าจอเนาะ ก็เข้ามาดูใน time frame หกสิบ นาทีได้ หรือขยับเข้ามาดู ห้า นาทีได้นะครับผม เราก็จะเห็นการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยอย่างดูตรงนี้ อย่างก่อนก่อนวันศุกร์วันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับผม ราคาเขา เบรกขึ้นไปบริเวณไหนเนี่ย แปดจุดห้าศูนย์ เนาะเรามาดู indicator นะครับผม ในระยะใกล้ๆก็จะเห็น RSI เนี่ยเขาทำเป็น bearish เราก็อาจจะออกก่อนก็ได้นะครับผมเนาะเพราะเห็นราคามันย่อลงมา อาจจะรอให้เขาลงมาทำใกล้ๆบริเวณจุด oversold เนาะแล้วค่อยเก็บก็ได้นะครับผม หาจังหวะเข้าอ่ะอืม แล้วก็กลับมาดูแนวต้านอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับ AUCT ก็มาแชร์ไอเดียนะครับผมสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะ สรุปนะครับ แนวรับนะครับผมอยู่ที่บริเวณแปดบาทสิบตังค์นะครับหลุดนี้ก็คือออกเลยเนาะ นะครับผมแต่ถ้ายังอยู่โซนนี้ดูตรงเมาส์ผมเนาะก็ น่าจะใส่สักก่อนนะครับสักหนึ่งไม้นะครับผมส่วนแนวต้านนะครับบริเวณแปดบาทหกสิบสี่ตังค์แล้วก็แปดบาทเจ็ดสิบหกตังค์นะครับผม เล่นใกล้ๆสั้นๆครับตามแนวต้านเดิมที่เขาเคยเบรกขึ้นไปแล้วไม่ผ่านนะครับผม อ่า RSI ครับผมทำ Divergence ขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่ สามสิบแปดจุดสี่หก นะครับผมส่วน เอ็ม เอ ซี ดี เนาะกำลังจะตัดเส้น Signal Line แล้วก็ อาจจะมีสิทธิ์ตัดเส้น Signal Line นะครับผม คือเล่นสั้นอ่ะมันมีจังหวะวิ่งขึ้นไปชนแนวต้านอยู่แล้วเนาะ อ่าแล้วก็ถ้าสมมติเราอ่า ถ้าสมมตินะครับเราเข้าออเดอร์ได้แล้วนะครับผม อ่า เราเราหาจังหวะเข้าได้แล้วนะเราก็ ตั้งราคาขายไว้ตามแนวต้านเลยก็ได้นะครับผมเนาะอืม แต่ถ้าใครมีเวลานั่งเฝ้าหน้าจอก็ขยับเข้ามาดู time frame ห้านาทีได้ time time frame หกสิบนาทีได้อูดูสิ ทำ Divergence ขึ้นมาสวยมากเนี่ย เนี่ยฮะมันก็จะมี detail ให้เราดูเยอะขึ้นนะครับผมใน time frame อ่าเล็กๆนะครับผมก็จะเห็นว่าโอ้โหเนี่ยมันสุกงอมมากๆเลย อืมราคาบริเวณแปดบาทสามสิบ แปดบาทยี่สิบห้าตังค์นะ อ่าตอนนี้เขาก็มาชนเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้านะครับใน time frame หกสิบนาทีชนแล้วก็ไม่ผ่าน เดี๋ยวต้องดูวันจันทร์นะครับผม เอ็ม เอ ซี ดี ใน time frame หกสิบนาทีเนี่ย เขาตัดเส้น Signal Line แล้วด้วยนะครับ อืมน่าสนใจนะครับผม อ่านี่ผมก็มาแชร์นะครับความคิด อ่ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับผมมาแชร์ไอเดียนะครับ สำหรับ หุ้นตัวนี้นะครับผม AUCT โอเคสิ่งที่ผมพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมมีความรู้เรื่อง fundamental นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ก็สามารถมาโพสต์ใต้คลิปได้ด้วยนะครับผมเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมจะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับ ก็ขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงซะก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นะ ขอความกรุณานะครับผมโอ้โห กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับผม